ถุงมุ้งพลาสติกแบบมีขอบยางยืด มีคุณสมบัติป้องกันฝุ่นละออง และป้องกันน้ำผลิตจากพลาสติก LDPE อย่างดี ถุงจึงมีความเหนียวไม่ฉีกขาดง่าย และทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี ลูกค้าบางรายอาจจำเป็นที่ต้องการคลุมสินค้าที่อยู่บนพาเลทด้านบน เพื่อป้องกันสิ่งสกปรก ความชื้นหรือน้ำฝน โดยเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานแบบมีขอบยางยืด ในบางกรณีลูกค้าอาจจะต้องให้ชายถุงรัดแน่นไม่พลิ้วไหวไปมา ซึ่งการเพิ่มขอบยางยืดทำให้พลาสติกไม่หลุดออกได้ง่าย วันนี้ทางเราจึงขอนำเสนอถุงมุ้งพลาสติกแบบมีขอบยางยืด รูปทรงหมวกอาบน้ำ และถุงมุ้งพลาสติกแบบมีขอบยางยืด รูปทรงสี่เหลี่ยม โดยมีขนาดกว้าง ยาว หรือเส้นผ่านศูนย์กลางของสินค้า และสูง แต่กรณีนี้ความสูงจะน้อยเป็นพิเศษ เช่น 25-30 เซนติเมตร เพราะลูกค้าต้องการแค่คลุม โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องคลุมตั้งแต่ด้านบนจนถึงชายด้านล่าง เพื่อสะดวกทั้งในตอนคลุมและนำออก ลักษณะถุงมุ้งพลาสติกแบบมีขอบยางยืดรูปทรงหมวกอาบน้ำ แตกต่างจากถุงมุ้งพลาสติกแบบมีขอบยางยืดรูปทรงสี่เหลี่ยม ในเรื่องของภาพลักษณ์และรูปแบบผลิตภัณฑ์ แต่ลักษณะการใช้งานเหมือนกัน เรียกได้ว่ามันคืองานฝีมือสำหรับภาคอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้ค่ะ เนื่องจากขั้นตอนการทำขอบยางยืด จะต้องใช้ทักษะการใช้เครื่องจักรเย็บผ้า เย็บขอบพลาสติกกับยางยืดเข้าด้วยกัน หรือวิธีการซีลด้วยความร้อน เพื่อทำขอบยางยืด หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ